ตกแล้วตกแล้ว ตกแล้ว เฮ้ยเร็ว
นี่ คือหนีไงหนีการจับกุมแต่ดูถนนก็มีแค่นี้นะคุณผู้ชม
มึงยกมือขึ้นนะ เร็ว ตกแล้วตกแล้ว ตกแล้ว เฮ้ยเร็ว ตกของมาเร็วเร็ว
คือจะแซงรถบรรทุกอีกคันหนึ่ง
ใช่เพราะรู้แล้วถูกตำรวจไล่แล้ว
ค่ะ
แต่ไม่พ้นหรอกค่ะเพราะว่าถนนก็แค่นั้นนะแล้วก็เป็นรถบรรทุกคันใหญ่แบบนี้คว่ำลงไปเลยนะคะตกน้ำไปนะคะในคลองค่ะแล้วก็นี่คือของกลางที่เอาขึ้นมาได้นะคะทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเป็นสิ่งที่ถูกขนมาจากรถบรรทุกนะคะคนขับคือนายสมจิตอายุ41ปีค่ะแล้วคุณผู้ชมที่เห็นเป็นกระสอบอยู่เนี่ยถ้ามองเผินๆเมื่อกี้เห็นดูข้างในเป็นเหลืองๆใช่ไหม
ค่ะ
คือเขาขนขิงมานะคะเป็นการอำพรางที่ขนยาบ้ามาค่ะของก็หล่นออกมาจากท้ายรถแล้วก็ลอยที่คลองที่รถตกน้ำลงไปตำรวจก็ไปเอาขึ้นมาทั้งหมดนะคะมี21กระสอบด้วยกันรวมยาบ้ากว่า4ล้านเม็ด คือตอนแรกเนี่ยตำรวจเขากำลังสังเกตการอยู่นะคะที่จังหวัดนครสวรรค์ก็เห็นว่ารถคันนี้พยายามเปลี่ยนเส้นทางไปใช้เส้นทางเปลี่ยวเป็นรถต้องสงสัยอยู่แล้วเขาก็จับตาดูเส้นทางเปลี่ยวที่ว่าอยู่ริมคลองมหาราชที่จังหวัดลพบุรีค่ะก็เลยแสดงตัวเข้าจับกุมแต่ก็พิรุธชัดนะคะขับหนีแบบนี้แล้วสุดท้ายก็ตกคลองลงไปนะคะ โดนแจ้งข้อหาค่ะสำหรับคนขับรถมานะคะข้อหาจำหน่ายยาบ้าค่ะผู้ต้องหาเขาสารภาพว่ารับส่งยาเสพติดครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วครั้งแรกทำไปเนี่ยได้ค่าจ้าง 300,000 แล้วสิ่งที่ตรวจสอบยึดได้ทั้งหมดนะคะยาบ้า21กระสอบรวมกว่า 4,790,000 เม็ดยึดรถบรรทุก10ล้อคันนี้ที่ขนของมานี่ตอนที่มาแถลงข่าวนะคะมีโทรศัพท์มือถืออีก2เครื่องรวมมูลค่าของกลางและทรัพย์สินประมาณ150ล้านบาทค่ะ
ค่ะขณะที่ตำรวจบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นผลจากการขยายผลคดียาเสพติดรายย่อยในพื้นที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะแล้วก็ไปเจอรถที่ใช้ลำเลียงยาเสพติดอำพรางโดยเขาก็ขนเหมือนกับพืชผลทางการเกษตรปิดบังเอาไว้เครือข่ายนี้จะมีจุดพักยาในพื้นที่ภาคกลางก่อนกระจายเข้าสู่กรุงเทพ นี่เป็นหนึ่งจุดนะคะที่เจ้าหน้าที่ไปส่วนอีกจุดหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายค่ะตำรวจตระเวนชายแดนกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเนี่ยเขาก็ขนเข้ามาในพื้นที่ตอนในของประเทศไทยนะคะเขาก็ไปเจอกลุ่มนี้ 19 นาฬิกาก็คือ 1 ทุ่มคืนที่ผ่านมาพบรถตู้ต้องสงสัยเจ้าหน้าที่ก็เลยติดตามไปบริเวณถนนบ้านร่องบัวทองบ้านศพเป่าจนถึงพื้นที่บ้านแม่เป่าค่ะในอำเภอพญาเมงราย รถคันนี้นะคะเร่งความเร็วมีพิรุธอีกแล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยติดตามไปอย่างกระชั้นชิดเลยแต่ว่ารถคันนี้ไม่ยอมหยุดค่ะจนถึงถนนสาธารณะเลียบสวนยางที่บ้านแม่เป่า รถคันนี้เหมือนกันเลยเสียหลักตกคลองนะคะคนขับรถเปิดประตูว่ายน้ำก่อนนะคะแล้วก็วิ่งขึ้นฝั่งหลบหนีตำรวจก็ไล่ล่าตามไปจนทำการจับกุมเอาไว้ได้ค่ะสุดท้ายหนีไม่รอด คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคนขับรถคันนี้อายุ 19 ปีนะ
ค่ะ
ขนยาบ้านะคะชื่อว่านายธงเอกและจากการตรวจสอบรถตู้ไปเจอยาบ้า30กระสอบเยอะมากนะคะ
ค่ะก็เพราะว่ารวม2เคสเนี่ยเป็น10ล้านเม็ดเลยนะคะเพราะว่าครั้งนี้เนี่ย30กระสอบคือประมาณ6ล้านเม็ดค่ะก็นำของกลางมาตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะที่กองร้อยตชด327แล้วก็นำตัวส่งสภ.พญาเม็งรายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปล็อตใหญ่มากเลยค่ะ
ค่ะช่วงนี้ยาบ้าทะลักเข้าไทยอย่างต่อเนื่องเจ้าหน้าที่เขาก็สกัดตรวจสอบกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวแล้วก็มีสายข่าวกันด้วยนะคะ
ค่ะ